มาทำเมนูสลัดกันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกว่าสลัดสูตรนี้นะครับใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะฮะถ้าเราเตรียมส่วนประกอบให้พร้อมเนี่ยเรียกว่า ห้า นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูนี้สลัดผักกรุบกรอบครับ ผมมีผักที่อยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักคอส พริกอะโวคาโดแตงกวามะเขือเทศแอปเปิ้ลพาสเล่ต้นหอมนะครับแต่นอกจากนั้นแล้วเราจะใส่ธัญพืชดีๆลงไปด้วยนะครับซึ่งธัญพืชที่ผมเลือกใช้วันนี้นะครับเนี่ยฮะมีราคาไม่แพงแต่ต้องบอกว่าโปรตีนสูงมากแล้วก็มีไขมันอิ่มตัวที่ต่ำช่วยบำรุงหัวใจนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับถ้าเกิดรับประทานเป็นประจำเนี่ยช่วยได้เยอะทีเดียวครับเราจะใช้ถั่วแดงหลวงนะครับเป็นส่วนหนึ่งในสลัดผักกรุบกรอบของเราซึ่งก่อนที่เราจะนำมาต้มให้สุกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องล้างและแช่น้ำสักสามชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับหรือว่าจะแช่ข้ามคืนเลยก็ได้ครับอันนี้นะครับผมมีถั่วแดงหลวงที่ผมแช่น้ำไว้แล้วครับหลังจากที่เราแช่น้ำแล้วนะครับในการต้มเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะต้มแบบธรรมดาอาจจะใช้เวลานานครับแต่ถ้าเราต้มโดยใช้หม้อแรงดันนะครับ เราใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีถั่วของเราก็สุกดีแล้วครับผักเหล่านี้เนี่ยบางทีเวลาที่เราซื้อมาเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่อาจจะต้องเผชิญกับพวกยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆหรือเชื้อโรคต่างๆเพราะฉะนั้นวิธีการดีที่สุดก็คือล้างให้เขาสะอาดดีนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมโชคดีมากเลยฮะผมมีเครื่องที่สามารถผลิตน้ำโอโซนแล้วก็ผลิตน้ำที่มีไฮโดรเจนได้นะครับในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะใช้น้ำโอโซนในการล้างผักเหล่านี้ครับเพราะว่าน้ำโอโซนนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือว่าเขาสามารถช่วยชะล้างเชื้อโรคสิ่งสกปรกต่างๆยาฆ่าแมลงที่อยู่ในพืชผักของเรานะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้ผักเนี่ยดูสดแล้วก็น่ารับประทานครับ เอาละล่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็แช่เขาไว้สัก สามนาทีห้านาทีระหว่างที่เราคอยเจ้าถั่วแดงหลวงของเราสุกนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำสลัดกันก่อนดีกว่าครับใช้น้ำตาลเล็กน้อยฮะ มีกระเทียมนะครับใช้ทั้งหมดสองกลีบนะครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยครับ ตามด้วยน้ำมะนาวประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายสำหรับตัวน้ำมันนะครับในสลัดสูตรนี้ผมจะใช้น้ำมันรำข้าวครับเพราะน้ำมันรำข้าวช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับเมนูสลัดของเราครับเนื่องจากเขามีสารธรรมชาติ oryzanol สูงถึง หกพัน พี พี เอ็ม นะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายและยังช่วยต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับเราใส่น้ำมันรำข้าวลงไปในน้ำสลัดของเราสองช้อนโต๊ะครับผม คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็พักไว้ครับ เอาแล้วล่ะกลับมาดูถั่วแดงหลวงของเรานะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วฮะเราไล่แรงดันออกจากหม้อนะฮะ ล้างด้วยน้ำเย็นครับ ถั่วแดงหลวงสุกดีแล้วนะครับอ่าละเราใส่ไว้ในชามสลัดก่อนเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆ หั่นผักทีละชนิดนะครับเดี๋ยวผมเอา baby cos นะครับขึ้นจากน้ำโอโซนก่อน เราจะทำในลักษณะเหมือน chop สลัดนะครับหั่นทุกอย่างให้เป็นชิ้นเล็กๆแตงกวาเขาก็เป็นผักเย็นนะครับทานแล้วร่างกายสดชื่นฮะ ถ้าเราอยากให้กรอบนานๆนะครับแนะนำว่าเอาไส้ออกครับเราหั่นให้ทุกอย่างเป็นชิ้นเล็กๆครับ ต้นหอมกับพาสเล่นะครับเช็ดให้แห้งครับซอยครับผม แล้วก็มีพาสเล่นะฮะ เราใช้แต่ส่วนใบนะครับ แอปเปิลเขียวครับ ควักไส้ออกนะฮะ แอปเปิลปกติแล้วนะครับเราหั่นไว้สักครู่เดียวนะครับผิวก็จะดำแล้วนะครับผมจะเอาผ่านน้ำโอโซนนิดหนึ่งนะครับ เขาจะช่วยให้ผิวไม่ดำครับ หั่นเป็นเต๋าๆครับ มะเขือเทศครับผม สำหรับมะเขือเทศนะครับเราไม่เอาไส้คว้านไส้ออกครับ พริกชี้ฟ้าใส่เข้าไปหนึ่งเม็ดนะครับอะโวคาโดนะครับ ทุกอย่างหั่นเป็นเต๋าหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสุดท้ายก็น้ำสลัดฮะ ราดลงไปทั่วๆนะครับเป็นสีสันจากธรรมชาตินะฮะพร้อมเสิร์ฟครับไว้กลางโต๊ะนะครับรับรองว่าเป็นสลัดที่มีความสดชื่นและกรุบกรอบอย่างแน่นอนและนี่ก็คือสลัดผักกรุบกรอบครับ ถ้าคุณชอบเมนูสร้างสรรค์ในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงและไม่อยากพลาดแฟนๆ YouTube ง่ายนิดเดียวเองครับกด Subscribe เลยครับ